ปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งทางคลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดและมาระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถและโปรดตรวจสอบสิงของสัาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอบเทียบสถานีบ้านโป่งในทางคลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ แต่สุดปลายทางสถานีวัดกรุงเทพมิวันขอความกรุณาผู้โดยาาสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณปนไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของข,องขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากผ่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีวัาโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีสาล่ายา สถานีบางบุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัาาดสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินาทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ